มาสำหรับวันนี้มันมีของ EVO กลับมาขายอีกแล้วนะครับสำหรับเป็นชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรนะดูชื่อชุดมันก่อนเอาไปเลยไปว่าเซต Inferno Splash เป็นชุดอารมณ์เหมือนแบบเป็นสีแบบเป็นแก๊งพ่นสีนะชุดนี้เดี๋ยวมันกลับมาขายในตู้ EVO ตอนนี้เรามีแค่สีเดียวคือเรามีแค่สีที่แบบว่าถูกที่สุดเลยเป็นของผู้ชายด้วยเราขาดพิมพ์เขียว1ใบของผู้หญิงตัวนี้ยังไม่มีเราต้องหาพิมพ์เขียว11ใบเหรอใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอเคหาพิมพ์เขียว11ใบ แล้วก็ลูกแก้ว3โอ้โห27ก้อน <gasps> ต้องหาลูกแก้ว27ก้อนแล้วก็พิมพ์เขียว11ใบนะครับผม ไป ซัดมาเลย เราจะเอาพิมพ์เขียวแล้วกันเอาจะพิมพ์เขียว11ใบแล้วค่อยไปหาหินแปลงร่างเนาะมา เผื่อมันได้ไปด้วยเลย พี่ว่ามันต้องมีสีทองออกในครั้งแรกของพี่นะครับ เห็นปะพี่บอกแล้ว มันมาแน่ๆนะครับผมครั้งที่2คนมันดวงดีคนมันดวงดีอะครับ โอ้โห ดวงดีเกินนะครับผมเป็นคนที่ดวงดีมากๆเลยนะครับผม นี่มาอีกแล้วพิมพ์เขียวมา1ใบหินมาอีกแล้วลืม save เพชรว่ะ ล็อกปะเนี่ย ล็อกปะเนี่ย ไม่ล็อกนะแต่ว่าพิมพ์เขียวมาตั้ง2ใบเลยนะครับ เมื่อกี้เพชรเราเหมือนจะสตาร์ทที่300,000 300,000เกือบ340,000แล้วกันอะเอาเป็นสักประมาณ300,000 380,000นะประมาณสัก380,000นะมาดูว่าเราจะหมดเท่าไหร่ตีคร่าวๆนี่ไม่1ก้อนนะครับผมตอนนี้ก็ขาดพิมพ์เขียวนิดเดียวหินแปลงร่างมารัวๆไปรัวๆอีก <coughs> นี่คือถ้าแบบว่าเอาแค่ไม่กี่ชุดหรือว่าเอาชุดเดียวนี่พี่ได้ไปแล้วนะ จริงๆ <laughs> โอ้ทุกคนดูดิ มันจะดวงดีอะไรขนาดนี้วะเกินไปปะคือแบบมันจะดวงดีเกินไปปะ ครั้งนี้เป็นไรครั้งต่อไปมันยังมีครั้งหน้าเสมอนะครับ พี่บอกแล้ว มาตลอดของพี่มารัวๆไม่เคยขาด มาอีกแล้วเนี่ยใบหนึ่งอ้าวไม่มามันไม่หยุดปะ ไม่มา 500เพชร700เพชร800เพชร1,000เพชรไม่มา1,000เพชรนี่ไม่มาว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ เอ้ย มันต้องกดให้โดนครับ บัตรสร้างห้องคือแบบโคตรจะเยอะเลยตอนนี้บัตรสร้างห้องพี่อะ มาอีกแล้ว ขาดอีกแค่ เฮ้ย ไม่ต้องรีบก็ได้มั้งคือแบบให้คนดูได้ลุ้นหน่อยไหมอ่ะคือแบบคนดูไม่ลุ้นตามเลยอ่ะคือมันมาง่ายไปอ่ะจริงๆหมดไม่ถึงหมื่นเพชรแน่ๆพี่ดูทรงแล้วเฮ้ยแต่ก็ใกล้เคียงว่ะตอนนี้คือเราหมดมา 8,000 แล้วครับก็เกือบหมื่นแล้วว่ะ หุ้ยหินแปลงร่าง double ขอพิมพ์เขียวแค่3ใบครับตอนนี้มารอบนี้ขอละขอเอาเดี๋ยวมันจะหมดเกินหมื่นละพอละลุ้นพอละ ไม่มาว่ะเฮ้ยไม่ มันไม่มาว่ะ มามันไม่มา โอ้เจ็บแล้วเริ่มเจ็บ เริ่มเข้าละเริ่มเข้าเนื้อ แต่ก็ยังมาอยู่1ใบครับตอนนี้ขาดอีกแค่1ใบสุดท้าย พี่ว่า1ใบสุดท้ายเนี่ยพี่ให้โอกาสมาแค่3ครั้ง1ครั้ง2ครั้ง ครั้งเนี้ย ยังไงก็ได้ครับ มันล็อกไว้นะเชื่อพี่นะคอยดู ไม่ได้ลุ้นเลย คนดูบอกคุณไม่ได้ลุ้นเลย ออกง่ายเกินออกง่ายเกินตอนนี้ก็ขาไปหาพิมพ์เราจะไปหากันที่หินแปลงร่าง27ก้อนตอนนี้เรามี11ก้อนนะครับผมเราต้องหาอีก20เท่าไหร่วะ21ก้อนปะถูกแล้วไปช่างมัน เฮ้ยมาแล้วว่ะตอนนี้ก็ดวงดีจะจัดสำหรับปืน M EVO แล้วผมไปหาต่อ เราจะไปกันรัวๆแล้วตอนนี้ไปกันรัวๆไปแบบไม่หยุดยั้งจะขอแค่หินแปลงร่างอย่างเดียวเราจะไม่เอาพิมพ์เขียวเราจะเอาหินแปลงร่างแต่ว่ามันมาเบิ้ลให้เลยนะครับจังหวะเมื่อกี้ถ้าใครดูทันนะผมได้มาอีกแล้ว ดวงดีจัดคนเปิดตู้ไหนแม่งก็ออกรัวๆหินแปลงร่างก็ออกรัวๆบัตรก็รัวๆออกรัวๆพิมพ์เขียวก็มารัวๆเหมือนกันไปอีกครับผมขาดอีกแค่10ก้อนเท่านั้นเองสำหรับหินแปลงร่างขาดแค่9ก้อน มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกไหมมึงจะเอาไหมเอาไหมกดไม่ยักก็บอกเลย21ก้อนแล้วตอนนี้พิมพ์เขียวมาอีกแล้วเดี๋ยวหินแปลงร่างอีก2ก้อนเนี่ย ขาดตอนนี้ขาดอีกมาอีกแล้วหินแปลงร่างกับพิมพ์เขียวหินแปลงร่างเบิ้ลแล้วก็พิมพ์เขียวเบิ้ลอีกแล้วนะครับดวงดีเกินไปว่ะเฮ้ยจริงๆไปต่อ <laughs> ไม่ต้องมีคาถาอะไรเลย เวลาเปิดของนะให้นึกถึงหน้าพี่คนนี้ไว้นะครับก็คือพี่ซียูนะครับผมไม่ต้องมีคาถาอะไรเลย เวลาเปิดเนี่ยนึกถึงหน้าพี่ก็พอนะทุกคนแค่นั้นทุกคนก็ได้ของง่ายๆครับผม ไม่ต้องลงไม่ต้องลุ้นเลยได้ง่ายอยู่แล้วเอ้ยแต่มัน อันนี้พี่แค่ทดสอบให้ดูนะที่มันไม่ได้เนี่ยนะครับ24ใบ22ขาดอีก3ก้อนแล้วตอนนี้ขาดแค่อีก3ก้อนมาแล้วครับอีกขาดอีก2ก้อนสุดท้าย ขาดอีก2ก้อนอีกก้อนเดียว รอบเนี้ยเหมา ขาดก้อนเดียวเนี่ย ขี้เกียจรอแล้วเว้ย โอเค จบ จบ จบแลกครับผมแลกไป นี่แลกไปเอาใส่ตู้ไว้ก่อนเอาไว้โชว์ว่ามีของนะอันนี้ยังไม่ได้เปิดใช้หรอก นี่แลกแลกแลกของผู้หญิงด้วยแลกทุกสีครับสีเขียวก็แลก สีนี้ก็แลก ไอ้ของผู้ชายมีแล้วไม่แลกครับผมโอเคพิมพ์เขียวพิมพ์แปลงร่างเราหมดเกลี้ยงเลยแต่ว่าหมดเกลี้ยงเลยนะครับผม วันนี้เราซื้อมาทั้งหมด1ชุด1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุดนะครับวันนี้ซื้อมาทั้งหมด5ชุดแล้วก็ หมดเพชรไปตอนนั้นเพชรสตาร์ทที่400,000เฮ้ยเราตอนนั้นเรามี390,000 398,000เราหมดไปประมาณ 12,000 ถึง 13,000 เพชรนะสำหรับไอ้ตัวที่เราเหมาตู้รอบนี้ก็หมดไปประมาณสัก 12,000 ถึง 13,000 เพชรนะครับผมก็เป็น ถือว่าเป็นการเหมาตู้ที่อยู่ในราคาเหมาก็คือระดับหลักหมื่นเพชรเพราะว่าหาแค่พิมพ์เขียวส่วนไอ้นั่นอ่ะบัตรหินแปลงร่างอ่ะเราไปหากับตู้ไอ้ที่ว่าเรามีบัตร EVO ทีเราก็เลยแบบไม่เสียเยอะเท่าไหร่นะผมโอเคสำหรับก็ ทุกคนก็ฝากถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแบบการเปิดของแบบชิลๆแบบนี้มีที่ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้น